วันพรุ่งนี้วันที่ 26 พฤษภาคม 2564 เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดทำบุญ วันวิสาหบูชา เข้าวัดนั่งสมาธิสงบจิตสงบใจ แม่เราลืมอะไรไปหรือเปล่า ดอกบัว เอาดอกบัวไปถวายพระเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูดอกบัวกันนะเจ้า สวัสดีครับผมก๊อฟมโน วันนี้นะจ๊ะจะมาขายดอกบัวดอกละ3 บาทพ่อแม่พี่น้อง ดูความงดงามของดอกบัวนะครับ โอ้ วันพรุ่งนี้วันวิสาขบูชา เข้าวัดเข้าวากันนะทุกคนนะ โอ้ เอาเพื่อนเอา
กูสีแดงอ่ะ
วันพุธวันวิสาขบูชานะครับเชิญชวนทุกคน ไปวัดนะจ๊ะใช่ไหมป้าลม
ครับ
นี่อย่างก็จะได้ก็
พรุ่งนี้วันวิสาขะ
เดี๋ยวดูดอกบัวสวยๆเลยนะ
เดี๋ยว
ใครอยู่ท่าโชคห้วยทราย แถวท่าลี่เนื้อสั่งได้เนื้อเวียงหนองล่องเนื้อนะ
ดอกละ3 บาทจ้า
โอ้โห
รายได้เสริมในครอบครัวนะคะ
ทุกคนดอกละ3 บาทดูความสวยนะจ๊ะไปไหว้พระเนาะบนหิ้งพระนะครับ ดอกละ3 บาทนะครับเดี๋ยววันนี้เอาแช่น้ำไว้ก่อนนะ ดูความสวยเป็น ฝีมือของ ป้าลมนะครับผมโอ้โห สวยๆเลยนะเก็บมาจากสวนวันนี้เลยนะจ๊ะ ป้าลมอันนี้วิธีพับใช่ไหมครับ
ครับผม
ยังไง
พับดอกเดี๋ยวนะใจเย็นๆเอาแบบนี้นะจ๊ะ
ป้าลม
แบบนี้นะคะเนี่ย
อ๋อมีขั้นตอนไหมขั้นตอนแรกนี่ทำไงนะ
ขั้นตอนพับแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็พับลงไป เนี่ยเดี๋ยวก็ออกมาเป็นกลีบกุหลาบ
เอาช้าๆป้าลมช้าๆ
อ่า
ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะช้าๆหน่อยจ้า อ๋อ
แบบนี้นะเนี่ย
อ๋อเอาออกก่อนแล้วก็พับเข้านะ ทำไปเรื่อยๆเลยเหรอป้าลม
ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สวย
โอ้ ทำเอาออกมาแบบนี้ พับเข้าไปเรื่อยๆเลย
แต่อีกแบบอย่างหนึ่งก็เอาเข้าข้างในเนี่ย
อีกแบบเนาะอ๋อมีสองแบบมีสองแบบท่านผู้ชมเอาอันนี้คือแบบเอาเข้าข้างในอย่างเดียวนะ อันนี้ชั้นสองใช่ไหมป้าลม
ครับผม
อ๋อถ้าชั้นแรกนี่คือเอาออกก่อนแล้วค่อยพับเข้าชั้นสองนี่คือพับเข้าอย่างเดียว
พับเข้า
พับเข้านะจ๊ะ
เดี๋ยวรอบที่สามเราก็ทำเหมือนเดิม
ชั้นอะไรนะลุงปาน
ทำเหมือนครั้งละ
ชั้นสามอ๋อ
อ้าวก็ทำแบบนี้สลับกันไป แบบนี้นะ
อ๋อและชั้นสามก็พับออกอีก
พับออก
สลับกันนะท่านผู้ชมนะ อ๋อ
กว่าจะออกเป็นดอกได้เห็นไหมเนี่ย ยาก
โอ้โหดูความสวยมันนะท่านผู้ชม คือสดมากเอาจริงๆเนี่ย โอ้โห สดมาก
เนี่ย แล้วก็เอาข้าวข้างในอีก
อันนี้ถ้าพูดกันในหลักธรรมที่เขานำดอกบัวไปถวายนี่คือพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า เปรียบมนุษย์ออกเป็นสี่เหล่านะครับผมก็เลยได้ นำดอกบัวไปถวายเนาะเพื่อ้คำสอนของพระพุทธเจ้าใน
สำเร็จแล ว
เปรียบมนุษย์ออกเป็นสี่เหล่านั่นเองนะครับโอเคสวยๆเลยเนี่ย โอ้ย นี่ทุกคนก็จะออกมาแบบนี้นะจ๊ะ เป็นดอกละ3 บาท3 บาท อันนี้นี่คือราคาส่งเลยนะ อันนี้นี่คือราคาส่งให้แม่ค้าเลยนะทุกคนนะ3 บาท3 บาทจ้าโอ้โหเก็บมาจากสวนจากไร่จริงๆเลยนะเนี่ยนี่เวลาเขาส่งเขาทำเป็นปุ๊กอย่างนี้
เป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะเป็นปุ๊ก
เป็นปุ๊ก
เป็นปุ๊กเดี๋ยวทำเดี๋ยวแกะให้ดูนะ
เดี๋ยวแกะให้ดูนะ
การรักษาดอกให้มันสด
นี่คือการรักษาดอกนะจ๊ะ ส่งได้เลยข้ามวันได้เลยนะครับผม ข้ามวันนี้ได้ไหมป้าลม
ได้
ได้นี่โอ้โหดอกบัว
วิธีเก็บนะ
ใส่อย่างนี้ ข้างหลังนั่นอะไรอ่ะ
อันนี้ดอกสด
<laughs> โอเค เรียบร้อยท่านผู้ชมได้ความรู้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเข้าวัดเข้าวากันนะครับผม เข้าไปสดับรับฟังพระธรรมคำสอนของ พระพุทธเจ้านะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าเจ้า